โรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รุ่นที่ 15 โรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร ตั้งอยู่ณเลขที่ 130 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองบ่อ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวอรอุมา ชูสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 16 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 146 คน สภาพแวดล้อมที่ตั้งของโรงเรียนที่เอื้อต่อการพัฒนาสู่โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ พื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นสวนป่า มีต้นไม้ที่ให้ความร่มรื่นร่มเย็น เขตพื้นที่บริเวณในโรงเรียนสะอาด ที่เกิดจากนักเรียนทุกคนช่วยกันดูแลรักษา และรับผิดชอบร่วมกันทุกพื้นที่ จึงเป็นฐานการเรียนรู้ที่นักเรียนทุกคนสามารถเรียนรู้ได้จากที่โรงเรียน อีกทั้งยังเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ทุกคนจึงรู้สึกสงบสะอาดและปลอดภัย เมื่ออยู่ภายใต้รั้วของโรงเรียนวัดชลวาปีวิหารแห่งนี้ บรรยากาศของโรงเรียนในด้านการบริหารจัดการ ด้านความร่วมมือ และด้านกิจกรรมที่ส่งผลสู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม ทุกคนได้ร่วมคิด ร่วมทำ และลงมือปฏิบัติพร้อมกัน โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากบุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ตลอดจนนักเรียน เพื่อดำเนินการทุกกิจกรรมให้บรรลุเป้าหมายในการพัฒนานักเรียน ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ เป็นคนดี สามารถดูแลตนเอง และคนรอบข้างได้ รวมไปถึงมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ มีคุณธรรม และก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง สภาพของชุมชนใกล้เคียงที่ส่งผลต่อการส่งเสริมการจัดกิจกรรม โรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร เป็นโรงเรียนของชุมชน โดยชุมชนเป็นผู้ก่อตั้ง และให้การส่งเสริมสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษา โดยโรงเรียนได้มีการเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาของชุมชน และชุมชนได้มีการร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่โรงเรียนจัดขึ้น ทำให้ชุมชนกับโรงเรียนจึงมีส่วนเกื้อกูลซึ่งกันและกันตลอดมา ทางโรงเรียนวัดชลวาปีวิหารมีการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธ โดยเข้าร่วมโครงการเมื่อปีพุทธศักราช 2554 จนถึงปัจจุบัน การดำเนินงาน 29 ประการสู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธประกอบด้วย ด้านที่ 1 ด้านกายภาพ มีรายละเอียดดังนี้ 1. มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธติดอยู่บริเวณในโรงเรียน สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน 2. มีพระพุทธรูปอยู่หน้าเสาธง มีเครื่องบูชา มีนักเรียนไหว้และเคารพทุกวัน 3. มีพระพุทธรูปอยู่ประจำห้องเรียน และอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม 4. มีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชกระแสพระดำรัสติดตามที่ต่างๆ และมีการปรับปรุงอยู่เสมอ 5. มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น ทั้งในห้องเรียน และบริเวณโรงเรียน นักเรียนมีส่วนร่วมในการทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ 6. มีห้องพระพุทธศาสนา หรือลานธรรม นักเรียนได้เข้าไปใช้จริง และมีส่วนร่วมในการดูแล 7. ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ในบริเวณโรงเรียน 100% ด้านที่ 2 กิจกรรมวันพระ มีรายละเอียดดังนี้ 1. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน ร่วมกันสวมเสื้อสีขาวในวันพระ 2. ทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ทุกวันพระ ครูและนักเรียนร่วมกันนำปิ่นโตไปถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ 3. รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน ละเว้นเนื้อสัตว์ บริโภคจำพวกผัก ผลไม้ และธัญพืช 4. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน สวดมนต์แปลทุกวันศุกร์ในคาบคุณธรรม ด้านที่ 3 ด้านการจัดการเรียนการสอนมีรายละเอียดดังนี้ 1. บริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียนทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย โดยทั้งครูและนักเรียนร่วมกันปฏิบัติ 2. ครูมีการบูรณาการวิถีพุทธ ทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา 3. ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสาสัปดาห์ละ 1 ครั้ง 4. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละ 1 ครั้ง โดยมีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ 5. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง ด้านที่ 4 ด้านพฤติกรรม ครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียนมีรายละเอียดดังนี้ 1. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนรักษาศีลห้าได้ครบทั้ง 5 ข้อ 2. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม 3. ก่อนรับประทานอาหาร ผู้บริหาร คณะครู และนักเรียน จะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารไม่ดัง ไม่หก และไม่เหลือ 4. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน ประหยัดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ 5. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียน มีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก ด้านที่ 5 ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ มีรายละเอียดดังนี้ 1. โรงเรียนไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน และนักเรียนไม่รับประทานอาหารขยะ 2. ผู้บริหารและคณะครูไม่ดุด่านักเรียน 3. ผู้บริหารและคณะครูชื่นชมความดีของนักเรียนหน้าเสาธงทุกวัน 4. ผู้บริหารและคณะครูเข้าโฮมรูมนักเรียน เพื่อสะท้อนความรู้สึกเช่น ความรู้สึกที่ได้กระทำความดี 5. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนมีสมุดบันทึกความดี 6. ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนสอบได้ธรรมศึกษาชั้นตรีเป็นอย่างน้อย 7. ผู้บริหารและคณะครูบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนการประชุมทุกครั้ง 8. มีพระมาสอนนักเรียนอย่างสม่ำเสมอทุกวันศุกร์ในคาบคุณธรรม ผลการดำเนินงานสู่โรงเรียนวิถีพุทธ 1. ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน มีกระบวนการการจัดการเรียนรู้ในลักษณะสอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น ซึ่งเป็นการบูรณาการพระพุทธศาสนากับการจัดการเรียนรู้ มีกระบวนการการวัดและประเมินผลโดยเฉพาะด้านคุณลักษณะนิสัย ความศรัทธา และค่านิยม 2. ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารมีการบริหารจัดการกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน โดยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการบริหารจัดการ โดยใช้หลักธรรมพรหมวิหาร 4 คือ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา 3. ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีคุณธรรม จริยธรรม มีการจัดกระบวนการเรียนการสอนแบบปกติทั่วไป ที่นำหลักพระพุทธศาสนามาปรับประยุกต์ใช้ในการพัฒนานักเรียน โดยเน้นกรอบการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา คือ ศีล สมาธิ ปัญญา 4. ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีทักษะชีวิต รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง และสามารถนำหลักคำสอนมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ได้อย่างมีสติ 5. ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน ชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นเช่น การตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งในช่วงปีใหม่ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ ผู้บริหาร คุณครู นักเรียน และชุมชน มีความสามัคคีให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรม โดยปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยยึดหลักธรรมอิทธิบาทสี่ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา นำมาเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน โรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ การประเมินโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 15 ทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่ง ขอขอบคุณครับ